สวัสดีครับผมสันเอซีมคูครับ
และผมทามจาก เอส ซี Film Crew ครับ
และวันนี้ครับเราอยู่กับรายการรีวิวด่วน รายการที่เราจะมารีวิวรถแบบเร็วๆ First Impression นะครับ วันนี้ครับเราอยู่กับ MG HS PHEV ตัว Minor Change ครับ สาม สอง หนึ่ง Go ครับ
โอ้โหขึ้นเร็วจัดอะแรงโคตรใจหายแวบ
มันพยายามยัดทุกอย่างเข้าไปในจอ และสิ่งที่รู้สึกว่าจำเป็นมากๆแล้วเอาหายไปสำหรับตัวนี้ก็คือ มาเราเข้ามาอยู่ในภายในนะครับของเจ้า MG HS PHEV คันนี้เป็นตัวท็อป X Sunroof อ่ะวันนี้เรามารีวิวกันแบบตอนกลางคืนเลยนะ
Okay.
ดูภายในอันสวยงามของเจ้า MG HS นะครับ ไปเราไปลองขับกันดีกว่า เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ นี่กล้องสามร้อยหกสิบองศามีมาให้ ไป เรามาพูดถึงภายนอกนะครับของเจ้า HS PHEV ตัว สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นตัว Facelift ภายนอกนะครับ เปลี่ยนหน้า เปลี่ยนหลัง เปลี่ยนไฟใหม่ สวยงามขึ้นนะ
ใช้ได้ถือว่าโอเค มันมีเอากระจังหน้าของคล้ายๆ เอ็ม จี ห้า มา
ใช่ใช่
เป็นแบบลวดลายคล้ายๆลายไฟ
ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี ด้วย มี Quad แอล อี ดี สี่ หลอด ด้านนอกเนี่ยเป็นไฟหน้าปกติ ถ้าสมมติไฟสูงจะเป็นหลอดคู่ใน ก็สวยงามดี
อ๋อ
อ๋อ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ เดิมเนี่ยมันจะอยู่ในโคมตัวเก่านะ แต่ตัวนี้เนี่ยมันถูกแยกออกมาให้มันมาอยู่ตรงด้านล่างของกันชนหน้า เออ เดี๋ยวนี้ยี่ห้อรถเขาชอบเอาไฟเลี้ยวแยกกันไว้เนาะ ทำไมวะ
นั่นดิอยากรู้เหมือนกัน
เออ สิ่งที่หายไปนะครับก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวที่เป็น sequential อ่ะ ตัวก่อนมันเป็นไฟไฟเลี้ยวที่เป็น sequential ด้านหลังของรถคันนี้นะครับ ก็สิ่งที่เปลี่ยนไปชัดๆเลยก็คือจะเป็นไฟท้าย ไฟท้ายจะมีความคล้ายคลึงกับรู้สึกว่ามันจะคล้ายๆ เอ็ม จี อี พี ไฟเลี้ยวมันอันเล็กเกินไปอ่ะ มันแบบเป็นขีดเล็กๆ
จริง
อยากให้มันอันใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง
คือมันให้มาเป็น แอล อี ดี ก็จริงอะแต่แบบมันก็ติ๋วนึงอะประหยัดคอส
ใช่ใช่ แล้วก็ไฟถอยหลังก็ไปอยู่ด้านล่าง แล้วก็มีไฟตัดหมอกหลังมาให้ด้วยนะ คันนี้เป็นสีอะไรนะ Arctic White
ชาติกไว้ใช่
มี สอง รุ่น มี D Sunroof แล้วก็ X Sunroof นะครับ ทั้งสองคันเนี่ย ความแตกต่าง Visually ภายนอกไม่มีเลย ภายนอกเหมือนกัน ล้อตัวเดียวกัน นี่ แต่คันนี้สิ่งที่ได้เพิ่มมาครับ คือระบบความปลอดภัยไฮเทคทั้งหลาย
ถูกต้องครับ มี แปด อย่างอะนี่เอาอีกแล้ว
นี่เอาอีกแล้ว นี่เตือนการออกนอกเลน เราก็ปิดได้จากหน้าจอเลย
ใช่ very good แล้วก็ยังมีไอ้นี่มาให้อีกที่มันจะต่างกับตัว
ไม่ได้
X ก็คือเป็นแป้นเหยียบ
อ่า เป็นเหยียบเป็นเป็นสปอร์ต
เป็นเป็นเหยียบสีเงินเท่ๆหน่อยวัยรุ่น
สีเงินแล้วก็ฝาท้ายที่เป็นไฟฟ้า
ไฟฟ้า
ใช่
อีกอย่างหนึ่งครับที่ตอนแรกคิดว่าจะดีลำโพงเป็นไงครับ
ลำโพง ลำโพง Bose Quality มันดีงามพระรามแปดขนาดไหม มันก็ไม่ ไม่ได้แบบแจ่มว้าวอ่ะ
คือกลางกับแหลมมาเพราะเลย
อ่ากลางกับแหลมดีดีเลยแหละ
แต่เสียดายมากไม่มีเบส
ใช่ แต่เบสมันไม่หนักเลย
เบสไม่ได้มีเลย
เอามาต่อที่ภายในครับ ภายในของคันนี้ เอาตรงสวย
สวยจัดเลยอะคันนี้
แล้วยิ่งเรามาขับกลางคืนนะ เป็นมี ambient light และ ambient light รู้สึกว่าจะเปลี่ยนได้สีเยอะมากๆ ภายในของรถคันนี้นะครับ นอกจากความสวยงามตระการตาของมันแล้วเนี่ย ถูก wrap ด้วยหนังทั้งหมดเลยนะ เป็นหนังสังเคราะห์นิ่มๆ soft touch หมดเลยด้วยซ้ำเออ
ประตูยังนิ่มอ่ะ
โอเค มันไม่ใช่หนังนะ ตรงประตูข้างบนตรงนี้ เป็นเหมือนยางๆหน่อย
อืม
แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยงาม เนี่ยตรงนี้เดินได้มาสวยมาก stitching แบบ แล้วก็ตรงกลางนะครับ เป็น มันก็อาจจะ มันมันคือพลาสติกแหละ แต่ว่ามันทำ finishing ออกมาเหมือน brush อลูมิเนียมอะ
ข้อดีคือไม่มีรอยนิ้วมือแน่นอนมีขอบนอกนะ
หัวต้ม คันนี้นะครับ ด้วยความที่ภายนอกเนี่ยเป็นสี Arctic White ภายในจะเป็นสีขาว two-tone ตัดสลับกับสีออกน้ำเงินน้ำเงินนิดๆ
Monaco Blue
เออ สวยมากเลย
โอ้โห เดี๋ยวเรา insert ให้ดู
ใช่ แล้วก็เบาะนะครับ เป็นเบาะที่
นี่แหละ bucket seat <laughs> เกือบจะ
เออ มัน คือปีกไม่ได้ใหญ่มาก ปีกไม่ได้แบบโอบรัดขนาดนั้น
เออ
แต่ว่ามีปีกแบบชัดเจนมาก แล้วก็มีปีกตรงไหล่ด้วย
แจ่มมาก
เออ
เข้าโค้งแบบสบายแล้วมันไม่ได้แข็งเกินด้วย
ใช่ใช่
มันกำลังดีเลย
ความหนาเนี่ยกำลังดีเลย แล้วก็คนขับมีดันหลังมาให้ด้วยเออ
แต่เป็นไฟฟ้าเหมือนกัน
ไฟฟ้าใช่ไหม หน้าจอนะครับ คันนี้ความชัดของหน้าจอเนี่ยดีมากๆ เล่น Apple CarPlay ได้นะครับ แต่ Android Auto เนี่ยยังทำไม่ได้ ตัวระบบของรถเนี่ยก็ทำได้ดีอยู่แล้วล่ะ ระบบ iSmart ของตัว เอ็ม จี อะนะ ก็จอเนี่ยสวยงามมีให้เลือกเล่นได้เยอะมากๆ อ๋อ แต่ข้อเสียของระบบจอนี้คือมันพยายามยัดทุกอย่างเข้าไปในจอ และสิ่งที่รู้สึกว่าจำเป็นมากๆแล้วเอาหายไปสำหรับตัวนี้ก็คือที่ปรับแอร์ ถ้าสมมุติเราจะปรับแอร์นะครับท่านผู้ชม เราต้องกดปุ่มแอร์ตรงนี้ ให้หน้าจอมาปุ่มแอร์ปุ๊บ แล้วเราถึงจะมาปรับอุณหภูมิแล้วก็ปรับตัวพัดลมได้ ก็จะมีความตลกตลกนิดนึงความจริงมันทำตรงหน้า
เออ
home ก็ได้แหละ แต่ว่าแบบบางทีเราอยู่ Apple CarPlay อ่ะ เราก็ต้องกดหลายทีกว่ามันจะมา
เออ
ก็
จริง
ตลกนิดนึง
แต่ด้วยความที่ว่าปุ่มอ่ะมันกดลงได้อย่างเดียวมันกดขึ้นไม่ได้จริงๆอ่ะตรงเนี้ยถ้ากดขึ้นได้อย่างน้อยกดขึ้นให้มันดันเป็นพัดลมแอร์ดันแรงขึ้นก็ยังดี
เออ ใช่ไหม ถูกต้อง
กดไม่ได้
อ่า แล้วนี่เราจอดอยู่นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นเบรกมือไฟฟ้า มีออโต้โฮมาให้ กดปุ๊บ ปล่อยเบรก รถก็จะไม่ไหล พอเราจะเดินหน้าเราก็กดคันเร่งไปได้เลย ข้างหลัง ข้างหลัง ตากล้องเป็นไงฮะไอเจ
กว้างดีครับ คือผมเป็นคนสูงร้อยแปดสิบโอ้ยคือ headroom อยู่ประมาณสามนิ้วท่านเอหลังสุดนะ
แล้ว legroom อ่ะ
Headroom โอ้โห ประมาณฝ่าฝ่ามือหนึ่งนะครับ
เหลือบาน
บานนะครับ
บานเลยนะ
สบายมาก
แล้วเบาะหลังเนี่ย เบาะหลังสามารถปรับเอนนอนได้
แล้วกี้ไปลองนั่งมาแล้วเอนนอนนี่โอ้โหสบาย
จริง
มันไม่ได้แบบนอนแล้วยังชันอันนี้คือนอนแล้วเหมือนนอนจริงๆอ่ะ
ใช่ อ๋อ แล้วก็ที่เด่นมากของภายในก็คือน่าจะเป็นนี่แหละ
อือหือ
Sunroof Panoramic Sunroof ที่แบบยาวมากๆ แล้วก็
ของจริงอะครับ
สั้นหน่อย
ของจริงครับของจริง
เปิดรับ พี เอ็ม สองจุดห้า กันตั้งนิดนึง
เออแล้วเสียงนกนะถ้าตรงไหนมีนกเยอะๆอย่าเปิดนะครับ
เออ แต่นี่มันเปิดกว้างมากเลยเนี่ย เพิ่งเคยเปิด
กว้างจัด
โอ้เออ มันเปิดกว้างมากเลยว่ะ
โอ้โห
ว่าดีเว้ย
น่าจะกว้างสุดแล้วอะมีคันไหนกว้างกว่านี้ไหมแต่อย่างหนึ่งนะครับของซันรูฟที่น่ากลัวคือผ้าผ้าอันนี้เอาผ้ามาใช้ยังไงอันนี้ไงมาละ
ผ้าปิดใช่ไหม
คือผ้าปิดของซันรูฟเนี่ยดูแล้วบางมาก บางเหมือนถุงน่องอ่ะ
เออ
ก็คือมันไม่น่าจะกันความร้อนได้ดีมาก ถ้าใช้จริงๆก็ต้องเอาฟิล์มเข้มๆมาติดบนซันรูฟ
ใช่ นี่ครับเรามาอยู่ถนนช่วงที่มันเออขรุขระนิดนึง มาทดสอบช่วงล่างการขับแบบในเมืองนะแบบความเร็วต่ำๆนี่ก็รู้สึกว่ามันโอเคมากเลยนะ แบบลงหลุมเนี่ยโอเคมันไม่ใช่รถที่ได้ความนิ่มนวลแบบนิ่มๆอ่ะ
ก็โอเคอะดีกว่านั่งรถเก๋งอะถ้าหลุมแบบนี้นะ
Okay. ใช่ใช่ใช่
คือหลุมแบบนี้ถ้ารถเก๋งบางคันก็คือเปไปแล้ว
ใช่
เนี่ย อันนี้อันนี้ฝาท่อ
เนี่ย
โอ้โห
ใช่ คือเราก็จะรู้สึกแหละ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกจนแบบน่ารำคาญ
ใช่ ใช่ มันก็ไม่ได้แย่
เนี่ยผ่านหลุมผ่านบ่อเนี่ย
อืม ไม่รู้สึกแทบไม่ค่อยรู้สึกเลย
ใช่ เรียกว่าไงดีวะ รู้สึกนุ่มแต่ firm ได้ไหม
อืม
ก็ได้นะ
เออ
มันไม่ได้แบบ firm แล้วมันไม่ได้กระด้างอ่ะมัน
แล้วก็คันนี้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยของการมาขับคันนี้ก็คือ เอ่อ วงเลี้ยวของรถคันนี้เนี่ย มันค่อนข้างไปในทางกว้างเลยอะเข้าวงเวียนแล้วรู้สึกว่าอยากได้องศาพวงมาลัยที่เยอะกว่านี้อะเมื่อกี้ตอนกลับรถตรงที่รอบที่แล้วที่เรากลับไอ้ซูบารุอะ
อ่าฮะ
ซูบารุมันประมาณสองเลนครึ่งใช่ไหมที่วันนั้นเราทำกันอะคันนี้ไปเต็มๆเลยสามเลน
โอ้โห เออ ถ้าใครซื้อมาแล้วก็ต้องทำใจนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวก็ชินครับ
ใช่ใช่ใช่แบบแล้วแล้วถ้าเราชินมันก็ไม่ได้ไม่ได้แย่ แค่ว่าต้องทำความเข้าใจกับมันสักนิดนึง
ใช่
feeling ของพวงมาลัยนะครับคันนี้เนี่ยมันความที่มันเป็นไฟฟ้าแหละ มันก็ให้ความนุ่มนวลความเบาสบายที่โอเค ผู้หญิงอ่ะชอบแน่นอน ตอนแรกก็แอบไม่ชอบเพราะรู้สึกว่ามันเบาเกินไป แต่ว่าพอขับขึ้นมาให้ความเร็วมันมีอ่ะมันก็หน่วงความเร็วขึ้นมาให้ ก็ทำให้มันก็ไม่แย่เท่าไหร่
อันนี้
ทัศนวิสัยของคันนี้นะครับ มองว่าเออมันค่อนข้างโอเคนะ ในในการขับขี่แบบอย่างเงี้ย เรา
อืม
ขับในห้างมองเสาเสาอะไรโอเคมาก แล้วก็สิ่งที่มันดีมากๆคือมันมีระบบอีเนี่ยอีกล้องสามร้อยหกสิบองศาที่นี่
อ๋อ
มันทำให้แบบเราสามารถมองได้รอบคันเลย พอเราขับออกไปปุ๊บเราก็จะรู้สึกได้ครับว่ามันจะมีมุมอับสายตาอยู่นิดหน่อยตรงเนี้ยตรงช่วงเสา บี รถที่อยู่ตรงเสา บี อ่ะมันเข้ามาในกระจกข้างแค่ครึ่งคัน แต่ว่าหัวรถยังไม่ออกมา
อ๋อ
ทำให้มันบอดนิดนึง ก็เลยทำให้คันนี้เนี่ยมีระบบตัว blind spot warning มาช่วยเรา ซึ่งไฟ blind spot อ่ะอยู่ในรถเลย
สว่างด้วย ก็พอได้
ใช่
แต่ไม่ไม่ได้สว่างแบบแยงตา แต่ก็เห็นนะ
ใช่ สว่างนวลๆด้วยนะแบบดู high premium
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สว่าง
ใช่ อ๋อ
อือหือ
นี่ไง
ก็ถือว่าสว่างใช้ได้สำหรับที่บังแดด
ใช่ ไม่ต้องใช้ไฟเราเลยก็ได้เนี่ยจริงๆอ่ะ
แล้ว ไฟเราเอามาทำไมนี่แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับ
เออ
ดูคอนโซล
ไฟสว่างมาก
ยับครับโคตรสว่าง น่าจะ แอล อี ดี นะ ที่สว่างขนาดเนี้ย
ใช่ใช่ เหมือนเป็น แอล อี ดี ทั้งคันเลย ไฟเป็นไฟสีฟ้าทั้งหมดเนี่ย ถ้าสมมติเราเปิดไฟทั้งคัน
เออ
สาม สอง หนึ่ง
เออ แอล อี ดี หมดเลย
ไฟ แอล อี ดี ทั้งคันเลย นี่นี่ตรงนี้มี blind spot มาให้ ก็โอเคอะ
คือเอาตรงภายในของคันนี้ไม่ได้ expect ว่ามันจะดีขนาดนี้
ถูกต้อง
ขึ้นมาใครจะคิดว่าแบบ เอ็ม จี มันมันจะทำได้มาถึงขนาดนี้ คือตอนแรกๆตอนที่มันออกมาใหม่ๆอะข้างใน เอ็ม จี นี่คือแบบแย่แบบแย่มาก อันนี้คือ
ถูก
build quality มันมันไม่ใช่ เอ็ม จี แล้วอะ
อ๋อ แล้วก็ระบบที่ไม่รู้มันจะเป็นแค่กิมมิคหรือว่าเป็นของจริงดีนะ คือสำหรับเราเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้มันหรอก ถ้าสมมุติเรามีนะ คือนี่ฮะ เอ อาร์ Navi ก็คือเราเปิดไว้ เวลาเราตั้ง location ว่าเราจะไปที่ไหน สมมุติเราจะไป นี่ พอสมมุติเราจะนำทางนะครับ เรากด go ปุ๊บ แล้วเรามาตั้งตรงนี้ให้มันเป็นหน้า navigation มันจะกลายเป็น augmented reality navigation
โอเค
เนี่ยมีเส้นบอกให้เราเลยว่าเราต้องเดินทางไปทางนี้ เนี่ยมันเอากล้องหน้านะครับ แล้วก็เอาตัวเข็มเนี่ยมา overlay ก็ถ้าคนที่แบบใช้ navigation เยอะๆอาจจะไม่รู้ทาง ทำแบบนี้ก็ทำให้เข้าใจง่ายกว่า
อืม
บางทีแบบดูจอนี้แล้วมันแบบงงๆ ใช่นี่ไงขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
และเป็น โอ้โห
เนี่ยเลี้ยวเพราะเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขึ้นทางนี้
ใช่
การเก็บเสียงอาจจะไม่ได้เนียบขนาดนั้น เราได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ทุกคัน
เฮ้ยแต่ก็ไม่แย่นะ
อืม
ไม่ได้แบบดังถึงขนาดหนวกหูอะ
โอเค เดี๋ยวเราไปสลับทางมาขับดีกว่า ลองดูว่าความเร็วสูงๆไฮเวย์แล้วจะเป็นเช่นไร Let's go ปรบมือ
เข้ามาครับ ผมมาลองขับกันแล้วกับ MG HS PHEV นะครับ ตอนนี้เราจะลองศูนย์ถึงร้อยกันในโหมด Super Sport เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะได้สักกี่วิ เดี๋ยวรอจังหวะรถนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ เก้าสิบ ร้อย เติมต่ออีกหน่อยครับ ร้อยยี่สิบ
โหขึ้นเร็วมาก
โอ้โห ขึ้นเร็วจัด โอ้โห แรงโคตร ใจหายแวบ
ใจหายใจคว่ำ
คือมันดึงแบบ คือมันไม่ได้ดึงแบบเหมือนรถสันดาปอะ คันนี้เครื่องนะครับ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ แต่ความเฟี้ยวคือ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สูงสุดของเครื่องเนี่ย มันมาตั้งแต่รอบที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กวาดยาวไปถึง สี่พันสามร้อย แล้วก็บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วถ้ารวมกันเนี่ย แรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ซึ่งตะกี้ก็เห็นแล้วนะครับว่า อื้อหือ กดทีเนี่ยแบบดึงหน้าหงายอ่ะ ไม่อยากจะอวยนะ แต่โคตรแรงเลยครับ
จริง
เอาจริงๆ super sport
ขับสนุกมาก
ขับสนุกมาก แล้วคือด้วยความ expect ที่ว่าแบบ มันก็ M เอ็ม จี อะนะ เราไม่ได้อยากจะอะไรมากมาย แต่คือส่วนตัวผมก็เคยขับ พี เอช อี วี รุ่นอื่นมานิดหน่อย แต่คันนี้นี่คือแบบดึงแบบดึงจัดจริง แต่ข้อเสียของคันนี้อย่างหนึ่งคือผมว่าไอ้เกียร์นี่แหละ คือระบบเกียร์มันเป็นเกียร์ สิบ speed แต่มันไม่ใช่ สิบ speed เหมือนทั่วไป คือมันเป็นเครื่อง หก speed มาเจอกับเกียร์ไฟฟ้า สี่ speed คือเอาตรงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลักการมันใช้ยังไง แต่ตะกี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ เหมือนเนี่ย VTEC Kick In Honda เว้ย <laughs> แต่ข้อเสียนะเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราลองกันอะ
เออเหมือน VTEC Kick In อ่ะ
ถ้าถนนมันลื่นจริงๆแล้วเราจุ่มไปอะพวงมาลัยเป๋ไปเป๋มาแบบน่ากลัวมาก
คันนี้มันมีระบบเบรกล้อในโค้ง
อ๋อ
มันใช้ระบบเบรกแทนที่จะเป็น limited slip differential
อืมแต่ตอนฟรีนี่ไม่ไม่ไม่เบรกให้เลยนะ
มันไม่ได้เป็นการเข้าโค้งไง เออมันก็เลยไม่รู้
อ๋อ
คือระบบความปลอดภัยของคันนี้ คันนี้เป็นตัวท็อปอย่างที่บอกอ่ะ มันมีค่อนข้างครบถ้วน ก็คือไอ้ระบบความปลอดภัยไฮเทคทั้งหลาย แล้วก็ความปลอดภัย standard มาปิดกันในนี้ฮะ นี่ระบบความปลอดภัยทั้งหลายนะครับ ถ้าคุณต้องการความแรงของ สองร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แล้วก็ขับแค่ธรรมดาทั่วไปไฟฟ้า หกสิบเจ็ด กิโลเมตร range เนี่ย ก็โอเคนะ
ใช่
คือวันนี้เราเสียดายว่าเราได้รถมาแค่คืนนี้ตอนคืน เราก็เลยมาลองทำกันแป๊บเดียว เราไม่ได้มีเวลาที่จะเอารถคันนี้ไปชาร์จเต็มๆ แล้วลองดูว่าถ้าใช้ตั้งแต่เต็มจนหมดจริงๆเนี่ย
จริง
มันจะใช้ได้จริงๆกี่กิโล
แต่จากที่ดูมาคนอื่นเขาบอกว่าได้ประมาณแบบเกือบหกสิบประมาณเนี้ย
อ่า ประมาณหกเกือบหกสิบ หกสิบกิโลโดยประมาณ
ก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะถ้าเทียบกับพี
ก็ถือว่าโอเค
เอช อี วีทั่วไป
ถูกเพราะว่าปกติเคลมกับสิ่งที่ทำได้มันอาจจะห่างกันเยอะ
อันนี้ใกล้เคียงนิดนะ
Okay.
เออ
มองว่าใกล้เคียงเลยอ่ะ
ใช่ใช่หกสิบกับหกสิบเจ็ดอะห่างกันนิดเดียวเอง
จริง ช่วงล่างของคันนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเค ความเร็วสูงอาจจะมีร่อนๆนิดนึง แต่โดดสะพานหรือว่าจุดที่คิดว่าเข้าไปเนี่ยจะกระด้าง มันไม่กระด้างเลย มันลูดไปแบบ firm อย่างที่ซันบอกอะว่ามัน firm แต่ว่ามันไม่ได้แบบแข็งอะ
อืม
คือมันนั่งสบาย
ขอเขาคงอ่ะเอ้ย
โอ้โหเขาคง
ว่ามันนิ่งเลยนะ
เห็นไหมบอกแล้ว body roll มันมีนิดนึงอะแจ่มเลย
โดดสะพาน เออ
แต่ด้านนี้มันจะมีตอด้านขวานิดนึงนะ
นวลดี
นิ่มเลย
นวลดี
โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้
เออเออ
อ่าเดี๋ยวเร่งนิดนึงนะ
เออ นวลดีเลย
ไม่กระแทกนะ มันไม่ได้มี
เออ
feel แบบกระด้างเข้ามา
ถูก แล้วความเร็วสูงๆเป็นไง
โอ้ความเร็วสูงตะกี้ <laughs> เป๋ๆนิดนึงนะ คือมีจังหวะที่ มีจังหวะที่รู้สึกว่ามันย้วยไปนิดนึง แต่ว่ามันไม่ใช่รถที่ทำมาเพื่อความเร็วสูงอะ
ใช่
ถามว่า ร้อยยี่ ร้อยสามดี แต่ตะกี้พอเริ่มเลย
อืม
พอเริ่มร้อยสี่มันจะเสียวๆหน่อย
อ่า
ใจมันจะหายหายแบบแวบๆไปนิดนึง
ใช่ จะเริ่มวงๆนิดนึง
เนี่ย delay เยอะมากเลยนะ โอ้โห
โอ้โห นี่ไง
เชี่ยเด้งจัดเลย
นี่ไง
โหเด้งจัดเลยครับ
นี่ไง เจอแล้ว
คือถ้าเราเข้าความเร็วที่มันเหมาะสมอะโหไม่ขับสบายเลยอะ
มัน ดีเลยใช่
คือช่วงล่าง เอ็ม จี ถ้าใครยังไม่เคยลองอะไปหาศูนย์ลองนะครับ
ใช่ครับ
มันจะมี เอ็ม จี ห้า กับตัวเนี้ยผมว่าดีมาก ดีโคตรเลย
เพราะเบรกของคันนี้เป็นเบรกสีแดงด้วยครับโคตรเท่เลย
โคตรคูล
รถไฟฟ้านะครับ แต่เบรกสีแดง
พูดถึงเรื่องเบรก คือเบรกคันนี้มันจะ ถ้าคนที่ขับรถเก๋งมาบ่อยๆหรือรถที่ค่อนข้างเบรก กดไปปุ๊บ เบรกเลย อันนี้มันเบรกลึก
อืม เบรกมันจะลึกหน่อย
มันจะต้องใช้ความชินนิดนึง แต่พอชินปุ๊บ แจ่มเลยครับ หรือคนที่แบบขับ
ใช่
เอส ยู วี มา
อ่ะ
ที่รถไซส์ใหญ่นิดนึง เวลาเบรกเนี่ย แป๊บเดียวชินเนี่ย ผมชินแล้วเนี่ย ผมว่าผมเบรกนิ่มแล้ว
ใช่ เรื่องเบรกครับ คันนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็น พี เอช อี วี แหละ มันก็มีระบบหน่วงความเร็ว แล้วก็เอาพลังงานเนี่ยกลับไปใช้เป็นไฟฟ้า หรือคันนี้เนี่ยเรียกว่า KERS คันนี้เนี่ยมี สาม ระดับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สามารถปรับได้ด้วย Paddle Shift บนพวงมาลัย
พอเราถอนคันเร่งมาปุ๊บ
เราก็จะหน่วง
มันก็จะหน่วงนิดนึง
ซึ่งผมมองว่าคุณขับรถที่เป็นรถสันดาปปกติมา
อืม
โหมดสองเนี่ยกำลังโอเคสำหรับ ความที่มันจะเหมือนกับรถสันดาป ถ้าหนึ่งรู้สึกว่าเหมือนคุณใส่เกียร์ N แล้วไหลเกินไปหน่อย
เออ
แล้วถ้าโหมดสามเนี่ยก็จะดึง
อ่ะแล้วลองโหมดสาม
เนี่ยก็จะดึงความเร็วลงมาเลย เรามาพูดถึงสิ่งที่คุณจะได้จากการซื้อ MG HS PHEV คันนี้นะครับ คันนี้ เอ็ม จี จะได้ประกันรถยนต์นะครับ นาน ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร แล้วก็ฟรีครับ เอ็ม จี Home Charger ก็คือ Wall Charge แถมฟรีให้กับรถเลย
อ๋อ
แบตเตอรี่นะครับ รับประกันนาน แปด ปี ไม่จำกัดระยะทาง
โอ้โห ใช้ยาวๆ แล้วก็ข้อดีของคันนี้คือแบตเตอรี่มันเปลี่ยนเป็นโมจูลได้
อ่า ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องพังแค่ไม่กี่ตัว เปลี่ยนยกชุด อันนี้เปลี่ยนแยกได้
ใช่ คันนี้เป็นแบตเตอรี่ สิบหกจุดหก กิโลวัตต์ hour มีทั้งหมด หก โมดูล
คือตรงนี้แหละคือข้อดีของ เอ็ม จี คือหลายๆคนอ่ะอาจจะมีอคติกับ เอ็ม จี หรือรวมถึงตัวผมเองบ้างนะ แต่คือสิ่งหนึ่งที่ เอ็ม จี เขาให้มาคือเขาคือเขาขาย option อ่ะคือ option เขาให้มาทุกอย่างเขาไม่กัก option ไม่อะไร ค่ายอื่นเนี่ยเขาก็อาจจะเน้นเรื่อง reliability
อืม
ค่ายอื่นอาจจะเน้นเรื่องซิ่ง แต่อันเนี้ย เขาให้มาทุกอย่างเอาง่ายๆ
ใช่
ผมเข้าใจแล้วทำไมคนไทยถึงใช้ เอ็ม จี เยอะ
อุปกรณ์มันครบถ้วนในราคาที่ไม่แรงอ่ะ พอพูดถึงราคาเราก็มาแจกแจงราคากันสักหน่อยดีกว่า
Okay.
MG HS PHEV ชื่ออ่านยากเหลือเกิน เอ่อ มี สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือรุ่น D แล้วก็รุ่น X สอง ราคารุ่น D รองท็อปนะครับ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าคุณอยากได้ระบบ safety แบบจัดเต็ม พร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้า
ตัวนี้
ก็เพิ่มตังค์ขึ้นมานะครับ ที่ราคา หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
เพิ่มอีก แปดหมื่น
ถูกต้อง
ส่วนตัวผม ผมมองว่า แปดหมื่น ก็ไม่ได้แย่มาก เพราะว่ามันก็มีเครื่องเสียง Bose คือเอาตรงเครื่องเสียงเนี้ยที่ผมบอกว่ามันไม่ดีอ่ะ มันแค่ไม่มีซับวูเฟอร์ ไปหาซับวูเฟอร์ติดตัวหนึ่งผมว่าแจ่ม เพราะว่ากลางกับแหลมมาโอเค
ใช่
แล้ว balance มันทำดีมาก
สรุปนะครับ MG HS PHEV คันนี้ตัวท็อปตัว X นะครับ เป็นรถที่ผมมองว่า คุณสามารถหาซื้อรถ เอส ยู วี ขนาดนี้ ที่เป็นระบบ Plug-in Hybrid ด้วยราคาไม่แรง และต้องบอกว่าเอ่อด้วยราคาน้ำมันทุกวันนี้มันก็ค่อนข้างจะเจ็บปวดรวดร้าว การที่คุณได้ระบบไฟฟ้าระบบ Hybrid Plug-in เนี่ย มันก็จะทำให้คุณ save ประหยัดน้ำมันคุณไปได้อย่างดีเลย คันนี้ทำความประหยัดนะครับ ที่เราขับกันในเมืองนี่แหละใช้เครื่องบ้างใช้แบตเตอรี่บ้าง เพราะว่าเราได้แบตมาไม่เต็มอะเนาะ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร
ประหยัดจัดเลยนะ
ใช่ ถือว่าประหยัดมากนะเว้ย ถ้าเราได้ไฟฟ้ามาเต็มๆนะ มันจะประหยัดกว่านี้อีก
ผมมันจะประหยัดขึ้นไปอีก
ใช่ เพราะว่าเราจะได้ใช้ไฟฟ้ามากขึ้นนานขึ้น เครื่องยนต์ก็จะดับนานขึ้น
อ๋อ
อันนี้เราได้รถมาแบตเตอรี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
มันก็ พยายามติดเครื่องมาเพื่อให้ชาร์จ แล้วก็ดับเครื่องแล้วก็ติดเครื่องมาให้ชาร์จ เราก็เลยเอาไปจอดปตท.ชาร์จอยู่ครึ่งชั่วโมง ได้มาเป็น สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ได้ลองระบบ ไฟฟ้าแบบเต็มสูบนะ
อคติกับ เอ็ม จี มันมีเยอะ แต่ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียส ถ้าคุณต้องการออปชั่นเจ๋งๆ ภายในแบบจัดเต็มอ่ะ คันนี้คือโคตรตอบโจทย์อ่ะ
ถูก
คือขึ้นมานั่งข้างในเนี่ย แล้วดูซันรูฟแบบเนี้ย
ใช่
แล้วข้างในแบบเนี้ย มีคันไหนให้ได้บ้างในราคานี้
ถูก
ไม่มีนะ ในราคานี้ไปดูรถรุ่นอื่นๆ
ใช่
ไม่มีค่ายไหนแบบให้มาได้แบบเนี้ย คือมันไม่ใช่รถที่ อาจจะ perfect ที่สุด แต่ผมมองว่ามันเป็นรถที่ออปชั่น ให้มาโคตรเต็มที่สุด กักออปชั่นน้อยที่สุด เอางี้ดีกว่า
เออ ใช่ และนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง เอส ซี Film Crew ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเรา เอส ซี Film Crew นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ MG Wish Motors ที่อนุเคราะห์รถ MG HS PHEV คันนี้ให้เรามาขับกันคืนนี้ หนึ่งคืน ขอบคุณมากนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ เอ็ม จี แล้วอยู่แถวเกษตรนวมินทร์อยู่แถวเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ก็ ลองเข้าไปติดต่อไปทักทาย MG Wish Motors ได้นะครับ เดี๋ยวใส่ contact เขาไว้ให้ด้านล่างนะครับ
นี่อยู่ตรงนี้เองครับ เลียบด่วนรามอินทรา
ใช่เรียบร้อยรามอินทรานะครับ โอเค นั่นแหละของคลิปในวันนี้ เจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ
สวัสดีครับ จดไป
โอ้โหไฟฟ้าล้วน
ไฟฟ้าโอ้ โหเสียงโคตรเพราะอ่ะ <laughs> เสียงยังไงเทสลา
จริง
โอ้
อะไรดีวะ
เวกปาร์ค ไทยเวกปาร์ค
อ่า ไทยเวกวัก
โอ้โหเสียงเราใจจริงคีย์บอร์ด